เว็บเถื่อน คือ นี่พูดอย่างเปิดอกเลยนะ
ค่ะ
พี่นี่เป็นคนถือมากเลย เรื่องเว็บเถื่อน
ค่ะ
ถ้ามันหาไม่ได้จริง
เราก็
ๆมันขึ้นมาเอง นี่ส่วนตัวแต่เบิร์นผมไม่ใช่สสไง
ค่ะ
แล้วไม่ได้นั่งในสภา
ค่ะ
ถูกไหมอันนี้ไม่โกหกกันหรอกจริงๆ
อืม
บางทีพลาดพลั้งเอาที่ซื้อโปรแกรมไปมันไม่ถ่ายดีกว่าคู่นี้
อื
แล้วทำยังไง
ม
search Google ไปเอ๊ะมันขึ้นมาเองนะ เต็มไปหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วบางทีการดูเนี่ยดูแป๊บแป๊บหนึ่งมันตัด แล้วมันก็ต้องดูใหม่มันมีช่องสำรอง เอ๊ะเราจะบอก อันนี้เป็นการสารภาพผิดเลย ท่านผู้ชม
ค่ะ
อันนี้หมายถึงลิขสิทธิ์บอลต่างประเทศอะ
ค่ะ
แต่กรณีบอลไทยคราวนี้มีเป็นปัญหาเลยเพราะไทยรัฐทีวีเขาถ่ายทอดสด
อืม
แล้วก็ถ้าดูในออนไลน์ก็ดูได้ทาง YouTube ถูกไหมน้องไบร์ท
ใช่ค่ะ
นายกรัฐมนตรีไปดูด้วยนะ
ใช่พรุ่งนี้ท่านไปที่สนาม
วันพรุ่งนี้ ประเด็นก็คือสภาพิจารณาเกี่ยวกับงบประมาณใช่ไหมวุฒิสภา
วุฒิสภา
พรรคเพื่อไทยประชุมกัน
ค่ะ
คุณเศรษฐาไปไหม
ไปปกติท่านไปตลอดนะวันอังคารน่ะ
รอบนี้คุณทักษิณไปนะ
อา ใช่ไหม
แล้วตกเย็นจะต้องไปดูบอลนะ
ค่ะ
วุฒิสภาเสร็จหรือยัง
อืม
ไม่เป็นไรหรอกนายกก็ ติดตามบอลมา10 กว่าปีแล้วอันนี้เป็นข้อเท็จจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ ถึงขนาดสนิทกับเจชนาทิพย์ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่คุ้นเคยกับคุณเจค่ะ
นี่คอการเมืองบอกคุณพิธาจะกลับมาทันไปดูบอลไหม
<chuckles> คุณพิธาอยู่สวิตเซอร์แลนด์ใช่ไหมคะ
อะไรกัน ฮะ กรุณาเรียกช่องทางธรรมชาตินี่เห็นไหม
อ๋อให้เรียกเว็บเถื่อนว่าเป็นช่องทางธรรมชาติเหรอคะ <chuckles>
ช่องทางธรรมชาติเหรอ คืออะไรแล้วนี่ท่านผู้ชมไหม เชื่อผมไหม คลิปที่เป็นมีมทั้งหลาย หรือคลิปรายการตลกคลิป สั้นๆอะไรพวกเนี้ย ที่เป็นปรากฏอยู่ใน โซเชียลต่างๆแม้กระทั่งรายการเรา
ค่ะ
คุยนอกจอมักจะถูกเอาไปตัดบางที
ค่ะ
มันเอาไปใส่โลโก้เว็บพนันนะ
อืม
เต็มไปหมดเลย ไม่คือไม่ต้องบอกกล่าวกันที่เต็มไปหมดแล้วแต่มันไม่ได้เกี่ยวไง
อ๋อค่ะ
คือเว็บพนันเนี่ยมันบุกหนักมากๆ
วันก่อนก็อยู่บนรถสองแถวใช่ไหมคะติดอยู่ข้างรถสองแถว
บุกหนักมาก คือท่านผู้ชมดูเถอะเราเปิดเข้าไปดูเนี่ย
ค่ะ ไหนไปแอบดู
เดี๋ยวดูตรงนี้นิดหนึ่งให้น้องดู ปิดเสียงก่อน เดี๋ยวหลุด เดี๋ยวให้ดูน้อง นี่ เดี๋ยวให้ดู เนี่ยไม่ว่าจะเป็นคลิปอะไรยังไงมักจะเอาโลโก้เว็บพนันใส่เข้าไป
ค่ะ
มันมีคนหากินกับเรื่องนี้เลย คอยตัดคลิป แล้วก็เอาไปขึ้นแล้วก็มีโลโก้เว็บพนันแค่คนเข้าไปดู
อืม ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เว็บพนันก็ไปจ่ายตังค์
อืม
จะปราบกันยังไงนี่จริงๆเต็มไปหมดเลย ขึ้นมาเอง พี่ปิดเสียงแล้ว พออยากจะดูไม่มี
หมายถึงมันจะแปะอยู่ตรงนี้เลยเหรอคะ
ใช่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  มันแปะเลย ใช่ป่ะ เต็มไปหมดเลย มันก็เหมือนกับกรณีที่เวลาเราโดนมิจฉาชีพออนไลน์หลอก
ค่ะ
เราเข้าไปดู Google
ค่ะ
แจ้งความออนไลน์
อ
ของปลอมขึ้นืมาก่อนเลย
ม มันก็ซ้อนมาหลอกซ้อนอยู่ในนั้นอีกทีหนึ่ง
มันซื้อโฆษณาเลย
ค่ะ
เว็บพนันนี่ก็เหมือนกัน อ้าว มา ค่อยๆไล่กัน
อืม
ข่าวอาหารในค่ายทหารอ๋อเมื่อวานนี้ก็มีคนโพสต์ใช่ไหม
ค่ะ พี่ยุทธน้องไบรท์เห็นภายในเครื่องบิน DC-8 ของ NASA
อ๋อเห็นข่าวอยู่เข้ามาตรวจสภาพฝุ่น
มาตรวจวัดสภาพอากาศหรือยัง
ขอข่าวสสก้าวไกลอ่านตัวเลขผิดหน่อยอันนี้ก็เป็นมีมอยู่ เยอะเลย หนังผู้ใหญ่ยังมีเลยพี่ยุทธ
อืม
เราไม่ยกตัวอย่าง หนังผู้ใหญ่เนี่ยมันมีเว็บพนันอยู่แล้ว
ค่ะ
ไม่อยากยกตัวอย่างเพราะถ้ายกตัวอย่างก็จะรู้สิว่าเราเข้าไปดูหนังผู้ใหญ่ ไม่ได้ แต่มันมีอยู่แล้วผมที่พูดที่ฟังเข้ามาอีกทีหนึ่ง
เออ
อ้าว ไหน ใช่ครับใน TikTok เยอะมาก พิยุทธโทรหาบิ๊กโจ๊กหน่อยครับ ไม่พูดแล้ว วันก่อนไปทำบุญ
ใช่เพราะ ค่ะ
แล้วเห็นบอกว่าคุณชวนโทรมาให้กำลังใจ
ค่ะ
ในฐานะบิ๊กโจ๊กเป็นพลตำรวจสุรเชษฐ์เป็นนายกสมาคมชาวปากใต้
ค่ะ
อ้าว